สวัสดีค่ะ มาพบกับแต่นะคะ ในรายการ Now You Know จาก episode ที่แล้วนะคะ ที่แต่พูดถึงเรื่องน้ำมันไฮดรอลิกไปแล้วใน episode ที่ 8 นะคะกระแตขอพูดถึงเรื่องน้ำมันพวงมาลัย power ค่ะ ซึ่งทุกคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าระบบพวงมาลัย power เนี่ยก็คือระบบที่ช่วยทดกำลังหมุนของพวงมาลัยค่ะทำให้เราสามารถหมุนพวงมาลัยได้ง่ายขึ้นเบาขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ซึ่งระบบเนี้ยจะมีน้ำมันพวงมาลัย power นะคะ เป็นตัวการในการส่งผ่านแรงค่ะ วันนี้กระแตก็เลยจะขอแชร์เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับน้ำมันพวงมาลัย power นะคะว่าสำคัญยังไงประกอบด้วยอะไรบ้างต้องเลือกยังไงให้เหมาะสมนะคะ งั้นมาลองฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรู้ว่าน้ำมันพวงมาลัย power สำคัญยังไงนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าระบบพวงมาลัย power เนี่ยมันมีกี่ระบบ แต่ละระบบเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงค่ะ ซึ่งระบบพวงมาลัย power นะคะจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ระบบค่ะหนึ่งนะคะก็คือระบบพวงมาลัย power แบบไฮดรอลิกค่ะ ระบบนี้จะอาศัยกำลังจากเครื่องยนต์นะคะ ผ่านสายพานไปหมุนตัวปั๊มไฮดรอลิกค่ะ ให้สร้างแรงดันนะคะ เพื่อส่งกำลังไปยังกระปุกพวงมาลัยค่ะทำให้ช่วยผ่อนแรงของพวงมาลัยขณะเลี้ยวได้ค่ะ เราก็เลยสามารถหมุนพวงมาลัยได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ2นะคะเป็นระบบพวงมาลัย power แบบไฟฟ้าค่ะ หรือว่า EPS ค่ะ ระบบนี้จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เป็นตัวสร้างกำลังในการเลี้ยวค่ะ โดยเมื่อเราหมุนพวงมาลัยทางซ้ายหรือว่าทางขวานะคะ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับการทำงานนะคะ แล้วก็ส่งไปที่กล่องควบคุม แล้วกล่องควบคุมนะคะ ก็จะสั่งการให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานค่ะ เราก็เลยสามารถหมุนพวงมาลัยได้อย่างเบามือขึ้นนั่นเองค่ะ จากทั้งสองระบบนะคะ เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าระบบแรกเป็นระบบเดียวเท่านั้นที่ใช้น้ำมันพวงมาลัย power นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดปัญหาเช่น น้ำมันพวงมาลัย power ไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้การบังคับเลี้ยวเนี่ยทำได้ยากขึ้น เป็นเหตุให้ปั๊มแล้วก็เฟืองขับเนี่ยเกิดการเสียดสีกันค่ะ ดังนั้นก็ควรจะตรวจสอบระดับน้ำมันอย่างสม่ำเสมอนะคะ น้ำมันพวงมาลัย power นะคะ ก็เกิดจากน้ำมันพื้นฐานหรือว่าน้ำมัน base oil นะคะผสมกับ additive เหมือนน้ำมันหล่อลื่นแบบอื่นๆเลยค่ะ แต่สิ่งที่ต่างกันนะคะ ก็คือตัว additive ที่เขาเติมลงไปอะค่ะ จะต่างกันขึ้นอยู่กับการใช้งานของน้ำมันประเภทนั้นๆค่ะสำหรับการเลือกน้ำมันพวงมาลัย power ให้เหมาะสมนะคะหนึ่งเลยเราต้องดูจากคู่มือรถนะคะ ว่าเขาแนะนำให้เป็น Dexron ไหน Dexron คืออะไร Dexron ก็คือมาตรฐานของน้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะคะ ที่สร้างโดย General Motors หรือว่า GM นะคะ ซึ่งเขาแนะนำว่าถ้าเป็นตัวน้ำมันพวงมาลัย power นะคะ ให้ใช้ Dexron 2 ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก่อนที่จะเลือกใช้น้ำมันเนี่ย เราควรจะดูจากคู่มือรถเป็นหลักนะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าน้ำมันพวงมาลัย power ของรถบรรทุกเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนที่กี่กิโลคำตอบก็คือทุกๆ 60,000 กิโลค่ะ และตัวที่เราแนะนำนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัว Mobil ATF 220 นะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้งน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ และก็น้ำมันพวงมาลัย power นะคะ จะเป็นน้ำมัน Dexron 2 นะคะ ข้อดีของตัวนี้นะคะก็คือเข้ากันได้กับซีลทั่วไปนะคะทำให้ป้องกันการรั่วได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกระแตคิดว่ากระแตได้มอบเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับน้ำมันพวงมาลัย power นะคะว่าสำคัญยังไงประกอบด้วยอะไรบ้าง ต้องเลือกยังไงให้เหมาะสมนะคะกระแตมั่นใจนะคะว่ามาถึง episode เนี้ยทุกคนก็คงจะเข้าใจเกี่ยวกับสารหล่อลื่นที่ใช้กับรถบรรทุกมากขึ้นว่าตัวไหนใช้กับระบบอะไร จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายที่กี่กิโลและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเอาสูตรลับเรื่องต่างๆที่กระแตเคยบอกไปลองใช้กันดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย